สวัสดีครับทุกท่านนะพบกับผม crazykorn นะฮะ อยู่กับเกมมือถือนะครับผม Metal Slug Commander นะครับเนี่ยเป็นเกมแนว จัดทีมนะครับผมลุยด่านนะมันมันจะแตกต่างจาก Metal Slug ทั่วๆไปนะครับที่แบบว่า เดินลุยด่านด่านด่านอะไรอย่างเงี้ย นะครับผมอ่ะก็ เป็นอังกฤษนะนะครับผมก็ยังไม่มีไทยนะครับผมประมาณนี้ จัดไปสาย Metal Slug นะครับภาพเป็นแนวแบบเนี่ยมันดั้งเดิมเลยนะฮะ เอาละครับผมนี่เข้ามาก็จะเป็นลักษณะนี้นะเป็นแนวแบบพิกเซลพิกเซลหน่อยนะครับ โอเคทีนี้ตัวเกมครับผมก็มันจะบอกว่าให้เราเอ่อทำอะไรครับก็คือทำ quest ตรงนี้แหละนะครับผมหรือจะไปลุยด่านอะไรยังไงก็ได้ นะครับส่วนด้านล่างนี้มันจะเป็นแบบคล้ายๆแนว Idle เหมือนกันนะ กดปุ๊บก็จะได้พวก เนี่ยแม่ของรางวัลนู่นนั่นนี่นะครับประมาณนี้ อ่านะฮะเนี่ยเป็นไงโอ้โหแป๊บเดียวเลยพุ่งพุ่งปรีช โอเคเรามาดูระบบกันอื่นๆกันบ้างนะครับผมก็คือเดี๋ยวไปลุยด่านกันนะครับกดไปที่ challenge นะครับผมตรงนี้ นะครับผมอ่ะลักษณะจะประมาณนี้นะครับก็คือเราทำการจัดทีมนะครับผมซึ่งก็ กดอ่าคลิกจิ้ม อ่าไม่ใช่จิ้มแล้วก็อ่าจิ้มเอาออกนะครับแล้วก็เอาตัวตัวละครใหม่เข้านะครับได้เลย นะครับไม่งงนะเนี่ยนะครับจัดทีมได้ห้า ห้าทีมนะฮะ ซึ่งไม่รู้ว่ามันมีระบบอ่าแพ้ทางหรือเปล่า นะครับผมอ่าส่วนด้านซ้ายบนนะครับตรงนี้มันจะเป็นคล้ายๆพวก buff นะ อะไรประมาณนี้เห็นไหม เออนะครับลองอ่านดูมันจะบวก buff ต่างๆนะของศัตรูก็มีเหมือนกัน นะครับก็ก็ลองดู อันนี้คือการ อ่า refresh หมดเอ้ยไม่ใช่ เขาเรียกว่า อืม แก้แก้หมดอ่ะเออนะครับผมมือเลือก ลบทีมออกไปเลย นะครับ โอเคจัดใหม่ประมาณนี้ละกัน มันจะมีเป็น job ด้วยนะเนี่ยเออนะครับ เห็นไหมเป็นเขาเรียกเป็นเป็นแคมป์นะครับมี job ด้วยนะครับเป็นสายแท้งหรือเปล่าสายตีนี่สาย support หรือเปล่าไม่รู้นะครับดูตามรูปเอา แล้วก็มีเป็น type ด้วยนะครับคือมันจะเยอะมากเลย นะครับผมซึ่งก็ อย่าไปใส่ใจฮะชอบตัวไหนก็เอาตัวนั้นลงจัดไปครับผมลุยให้ดูเลยนะครับตัวเกมไม่ต้องทำอะไรเยอะนะครับผมมี auto ให้นะครับหรือ เราจะกดเองก็ได้นะครับกดเองคือหมายความว่าเราเป็นการใช้ skill นะครับผมอย่างที่เขาก็จะยิงแนวๆนี้ บุ้ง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  ใช้ skill ก็จะเป็นลักษณะนี้ครับผมนี่ ไป อือหือรถถังยิงมาลูก บุ้งบุ้ง ยิงมานี่หนู นะ อ๋อเป็นไง อันนี้สายแบบ นี่ มีฮิลด้วยอ่านี่สาย buff นะครับผม อะไรน้องเนี้ย จบแล้ว <laughs> นี่ Mission Complete นะครับส่งเสียงก็มาแบบตามต้นฉบับเลย อ่ะอะไรทำนองนี้แหละนะครับผม ไม่ได้มีอะไรยากมากมายนะ โอเคฮะเราดูระบบอื่นๆกันบ้างนะครับผมอ่ะอันแรกก็คือจะเป็นหน้าแรกนั่นแหละ นะครับลุยด่านนะมีอะไรบ้างครับหน้าแรกมี quest นะครับผม ทำ quest เสร็จนะครับก็อย่าลืมมารับด้วยนะอะไรประมาณนี้เห็นไหม เออนะครับหรืออย่างที่บอกครับผมไม่รู้จะทำอะไรนะครับผมก็ไปที่ quest มันจะแบบแนะนำเป็น quest แนะนำมาให้เราไป ทำอะไรต่อมีอะไรบ้าง นะครับเนี่ยเห็นไหม quest ปุ๊บปุ๊บปุ๊บอะไรอย่างเงี้ยอันนี้อันนี้เป็นเมลนี่หว่า โอเค นะครับอันนี้เป็นของ ของเราที่มีอยู่นะพวกเศษนู่นนั่นนี่ต่างๆนะครับหรือจะอะไรก็ได้เนี่ยยึดไปเลย นะครับ นี่ ได้ อะไรมั่งก็ไม่รู้กดไป นี่ ชวงโอเคนะครับหรือได้เงิน เยอะขึ้นหรือเปล่าสองชั่วโมงมันว่างั้น อ๋อ สองชั่วโมง โอเคครับผมก็ได้ของมาประมาณหนึ่งทีนี้อันนี้เป็น World Map นะครับก็ตอนนี้ยังมีอยู่แค่นี้นะ ด่านนู่นนั่นนี่ ก็เลือกลงเลือกเล่นได้นะครับไม่ต้องสนใจอะไร ส่วน frontline ครับผม มันต้องไปอ่า เปิด สี่จุดสอง อ่ะเดี๋ยวผมไปค่อยไปเปิดให้ดูแล้วกันนะครับมันบอกว่าให้ให้ให้ไปเล่นนะครับก็คือทำ quest ตรงนี้แหละ ปุ๊บทำอะไรบ้างครับ มันก็จะบอกหมดเห็นไหมมันก็มีสอนหมดครับผม อ่าอันนี้เข้ามาดูการอัปเกรดเลยแล้วกันนะครับก็อัปเกรดไปเรื่อยๆครับ อ่าไปอัพไปนะครับอันนี้ก็คือเลื่อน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 ขั้นนะก็จะมี skill เพิ่มขึ้น อะไรทำนองนี้นะครับส่วนด้านล่างจะเป็นเกียร์ครับผมสามารถใส่ อ่า item ได้นะครับแต่ว่าเนี่ยมันจะใส่ลักษณะแบบนี้แล้วก็จะมี skill นะครับ ปลดไปตาม เลเวลนะครับผมอันนี้คืออะไรวะ อ๋อ มี test ให้ดูด้วยว่ามันอ่า ยิงอะไรยังไงหรือถ้าไม่ตายเป็นยังไงด้วยนะครับเฮ้ยถือว่าดีนะ <laughs> อ่าออกยังไงเนี่ย โอเค โอเคด้านล่างก็ผมเป็นอ่า story นะครับก็ไม่มีอะไรมากครับบอกวันกงวันเกิดนะสัญชาติแล้วก็เนื้อเรื่องของตัวละคร Exclusive Gear ก็ยังไม่ได้เปิดนะต้องรอน่าจะโปรโมท นะครับน่าจะต้องเลื่อนขั้นอะไรสักอย่างก่อนนะครับ ส่วนด้านล่างก็จะเป็นพวกคุณสมบัติพวกไทป์นะครับของตัวละครนะครับ ไม่มีอะไรมาก ไป อ่า frontline อ่ะเดี๋ยวผม ผมจะต้องเปิด frontline ก่อนแหละอ่ะเดี๋ยวว่ากัน แต่ว่า frontline ครับผมเข้ามาก็จะมีพวก มี arena มี locksmith มีอะไรพวกนี้นะครับผมก็น่าจะเป็นพวก ระบบ นู่นนี่ต่างๆนะไม่น่าจะมีอะไรอันนี้น่าจะเป็นระบบอ่า กล่องของขวัญ เห็นไหมแล้วก็เปิด รับไอทง item อะไรกันไปนะครับผมคิดว่านะ อะอะไรทำนองนี้นะครับแล้วก็จะมีเนื้อเรื่องด้วย ข้ามไปแบบอ้าวไม่ให้ตอบคำถามเขามั่วๆไปครับผม โอเคอุ้ยได้อีกว่ะ นะฮะ ประมาณนี้นะครับ locksmith นะส่วนนี้ก็ พวกผ่านด่านอื่นๆนะครับผมก็ลองไปเล่นกันดูแล้วกันตรงนี้ไม่ขี้เกียจเล่นละนะครับผม อ่ะ โลจิสติกส์เหรอนะครับก็จะมีพวกอ่าอ่ะ อันนี้คือการอ่าอัพยศนะครับผมเนี่ย ถ้ามีตัวละครซ้ำๆนะมันจะมันจะอัพยศได้อ่าแบบนี้ เห็นไหมก็ต้องมีสองตัวนะครับยศมันจะเพิ่มขึ้นนะครับก็จะทำให้เก่งขึ้นนั่นแหละนะครับไม่มีอะไร อืมสองตัวละครเหมือนกันไม่มีว่ะไม่มีให้ดูไม่มีให้โชว์ อ่าเป็นว่าเนี่ยเห็นไหมมันจะมียศยศเป็นบ้างขึ้นประมาณนี้แล้วกัน นะครับ อ่ากดผิด ทีนี้ Talent นะครับผมอ้าวนี่เป็นการเปิดกระชับเกมนี้ฮะนี่ก็มี ให้ดูให้ให้เลือกเยอะนะครับผมแต่ว่า ไม่มีอะไรให้เปิด นะครับก็ตามสภาพไปจัดมาครับผมสิบเลย กับกล่องธรรมดานี่การเปิดกระชับปองเกมนี้ ทิ้งบอมกันนะบึ้ม ไอ้ยะ ไม่มีสีอะไรให้แปลกแตกต่างกันเลยเหรอ อ๋อสี่ดาวเยอะหน่อยนะครับผมก็อ่ะเดี๋ยวมีตัวละครให้น่าจะ อัพได้ละ ไอ้โปรโมทเมื่อกี้ <coughs> ขายอะ สามดาวเลยทีเดียวโอเค ประมาณนี้นะฮะ และทีนี้ในเรื่องของ อาร์ อาร์ เนี่ยเปิดไม่ได้ด้วย Command Center นะผมอันนี้คือเหมือน คล้ายๆการยืม ป่ะ เนี่ยพอออกปุ๊บเลเวลมันก็จะ จะจะจะเหลือหนึ่งนะครับผมประมาณนี้เหมือนเป็นการยืมเลเวล เออนะครับถ้าเราไม่มีของเอาเลเวลนั้นๆนะก็เป็น ranking นู่นนั่นนี่ไม่มีอะไร รับของก่อน โอเค ทีนี้ unit ครับผมเมื่อกี้มีการอัปเกรดเนาะก็อัพไปแล้วนะมีแกลเลอรี่ นะครับว่าได้ตัวละครอะไรไปบ้างนะครับผมมีตัวละครอะไรบ้างนะฮะก็ลองเข้ามาอ่าน รายละเอียดดูนะครับผมตัวละครมันก็เยอะ อะไรประมาณนี้เนี่ย recommend นะครับเขาก็แนะนำน่าจะน่าจะแนะนำให้ใช้ทีมนั่นแหละ มั้งนะ ประมาณนี้ โอเคส่วนตรงนี้ผมไม่รู้คืออะไรนะผมน่าจะเป็นการ enchant นะครับกดสักทีดิ กดปุ๊บ อ๋อนี่ครับ enchant อาวุธครับผมนี่เป็นการเพิ่มดาว อาวุธที่ไม่ใช้นั่นแหละ เอาของที่ไม่ใช้มากดอัพดาวได้เลย เห็นไหม เวล max ละ อ่าโอเคประมาณนี้ นะครับของมันก็จะ ของตัวนี้ปะวะ โอเคช่างมัน นะฮะก็อัพไปเรื่อยๆครับผมเล่นตัวไหน ชอบตัวไหนก็อัพตัวนั้นไปให้แบบให้อัพทีมนั้นไปให้สุดๆไปเลย นะครับโอเคอันนี้คืออะไร unlock black market นะครับ เดี๋ยวผมไปดูก่อนมัน unlock อะไรเยอะแยะ อ่าโอเคมีฟอนต์ไลน์เกิดขึ้นนะครับผมมี อ่าโอเคไม่มีอะไรเลย กดได้ไหม ไอ้ยะ เป็นกล่องนั่นแหละไม่มีอะไรครับตรงนี้โอเค ทีนี้ อ่าแชทนะครับก็เป็นพูดคุยนะไม่น่ามีอะไร พูดคงพูดคุยฮัลโหลฮัลโหลกันเลยแถวนี้นะครับผม ด้านบนด้านบนไปแล้วด้านขวาบ้างครับมี อีเวนต์นะครับนี่เยอะแยะเลย daily gift นู่นนั่นนี่นะครับก็ สายเติมเงินนะจัดไป นะครับแล้วก็มีกล่องฟรีให้หนึ่งอันนะเมื่อกี้ เปิดเห็นพอดี นะครับของฟรีหนึ่งอันแล้วก็ฟรีอีกหนึ่งอันตรงนี้ โอเค here we go เฮ้ยมีฟรีเยอะจังวะ อ๋อมันฟรีได้แค่ ครั้งเดียวนี่วะ นะฮะ อีเวนต์นะมีอะไรบ้างเนี่ยก็มีตอนนี้เพิ่งเปิดเนาะนี่มีน้องสาวซามูไร นะครับไม่รู้ใคร มาเล่นกันดูแล้วกันนะครับแล้วก็ Arm Market อ๋อฟรีแล้วฟรีก็จัดไป ฟรีก็จัดไป <laughs> เอาง่ายคือเป็นร้านค้านั่นแหละนะครับผมไม่น่าจะมีอะไร นะครับแล้วก็ด้านบนซ้ายสุดของเราก็จะเป็น book profile นะเปลี่ยนรูปเปลี่ยนรูปได้นะครับ ตามหลักมันให้เปลี่ยนอยู่แล้วแหละ เออนะ อันนี้ก็แล้วแต่ชอบนะครับแล้วก็ อันนี้เป็นตัวละครที่ใช้บ่อยนะฮะแนะนำตัวนู่นนี่ไม่มีอะไร setting เกมนี้ครับผม อืม จัดไปมีส่ง music switch account ไหมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มีอ่า switch language นะครับ มีไทยเอาวะเนี่ย โอเค ไม่มีไทย <laughs> เล่นมาตั้งนานไม่มีไทย ถ้ามีไทยก็จบเลย โอเค ก็ประมาณนี้แล้วกันนะผม ใครสาย Metal Slug นะครับ จัดไปด้านล่างได้เลยนะจ๊ะ แล้วเดี๋ยวไปเจอกันใหม่ครับผม สำหรับวันนี้ไปละ